สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่นะคะ วันนี้ค่ะแอดมินได้ข้อมูลมาว่าบริษัทนะคะ เอส ซี บี Abacus ค่ะ ผู้ให้ ผู้ให้บริการเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเงิน ทันเดอร์ นะคะ เขาเปลี่ยนใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เปลี่ยนมาเป็น Money Thunder ค่ะ รับรองเลยว่า ทุกอย่างเนี่ย professional มากขึ้นนะคะ แล้วก็ต้อง confirm ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยดั้งเดิมก่อนทีเนี่ยแอปพลิเคชันเงินทันเดอร์เนี่ยกู้ง่ายแล้วก็ได้แทบจะทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากที่สำคัญถูกกฎหมาย เพราะว่าบริษัท เอส ซี บี Abacus เป็นผู้ดูแลอยู่นะคะ อยู่ถูกกฎหมายค่ะ ดำเนินกิจการที่อยู่ภายใต้ของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ดอกเบี้ยก็ไม่ได้ขูดขูดเลือดขูดเนื้อนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วมีอะไรพิเศษเพิ่มขึ้นบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แอปพลิเคชันเงินทันเดอร์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นแอปพลิเคชันที่กู้ได้ง่ายค่ะ เกริ่นนำก่อนแบบนี้นะคะ ที่สำคัญต้องบอกก่อนเลยว่าเจอของปลอมเยอะมาก แล้วหลายๆคนนะคะ สอบถามมาทางหลังบ้านแอดมินว่าอันนี้ของจริงไหมแอดมิน จะบอกเลยว่าถ้าของจริงไม่มีให้โอนใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณต้องโอนมาทำสัญญาโอนมาจำโอนค่านู้นค่านี้ไม่มีค่ะ ถ้าเกิดเป็นถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันเข้ามากรอกเอกสารให้ครบทุกอย่างนะคะ รวมถึง state มง statement ทุกอย่าง เมื่อกรอกครบเรียบร้อยนะคะ ก็จะทราบผลภายใน ห้า นาที หรือว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอทราบผลว่าไม่ผ่านแล้วปั๊บเนี่ย คุณก็จะสามารถยื่นได้อีกเป็นเวลา สามสิบ วันหรือ ยี่สิบ วัน ข้อมูลของคุณก็จะถูกลบทันที และไม่มีให้โอนใดๆทั้งสิ้น ต่อให้เรานะคะสมัครผ่านนะคะ เขาก็จะบอกว่าสินเชื่อของคุณอนุมัติแล้วกรุณาทำสัญญาผ่านอิเล็กทรอนิกส์ทางอีเมลของคุณที่คุณให้ไว้ เขาก็จะมีสัญญาให้แล้วให้เรากดติ๊กโน่นนี่นั่นนะคะ จากนั้นเงินก็จะเข้าบัญชีเราเลย โดยที่ไม่เสียค่าสัญญา เพราะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าสัญญาทาง ไฟแนนซ์ นะคะ ทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะไม่เสียสักบาทเลย รับรองว่าแบบนี้ไว้ใจได้ อย่าไปหลงเชื่อค่ะ โอนมาก่อนค่าประกันนู่นนี่นั่น ค่าทำนิติกรรมสัญญาแบบนี้ อย่างนี้เชื่อไม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปฟังแล้วไม่ต้องไปหลงกลค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดไป search คำว่า เงินทันเดอร์ไม่ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราไป search คำว่าอะไร เราไปทำตามตามพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าที่จริงต้องขอบคุณบริษัท เอส ซี บี Abacus นะคะ ที่ส่งข้อมูลมาให้นะคะ ทาง เอส ซี บี น่ารักมากๆ ทาง เอส ซี บี Abacus นะคะ แล้วก็ให้ได้คนผู้ฟังเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ย ได้รับข้อมูลใหม่ๆ แล้วแถมที่สำคัญ อย่าไปเป็นเหยื่อของพวกที่ เขาเรียกว่าเป็นพวกที่มิจฉาชีพแบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราต้อง search คำว่าอะไรแล้วสมัครอย่างไรค่ะ ก่อนที่จะไปดาวน์โหลดแอปนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือไปกดขอ statement ธนาคารที่คุณใช้อยู่ ขอทางอีเมลนะคะ มันจะส่งมาทางอีเมล จากนั้นก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ในไฟล์ดาวน์โหลดที่โทรศัพท์มือถือนั่นแหละ ย้อนหลัง หก เดือน อันนี้ทำเก็บไว้ก่อนเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ วิธีการดาวน์โหลดมีอยู่ในอ่า อยู่ในช่อง YouTube เยอะแยะ หรือว่าสอบถามทางธนาคารที่คุณใช้งานอยู่นะคะ มา เข้ามาที่ App Store หรือ Play Store นะคะ ของแอปเป็น App Store นะคะ จากนั้นก็ search คำว่า Money Thunder ค่ะ M O N E Y นะคะ Money นะ แล้วก็ T H U N D E R ค่ะ นี่ อ่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ Money Thunder อ่ะ มาดูหน้าตาค่ะ จะได้ไม่โดนหลอกลวงนะ นี่ Money Thunder นะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่ อันนี้คือตัวจริงของเขานะคะ อ่านรายละเอียดก่อนนะ นี่ อ่ะ แบบนี้นะคะ อ่า คือตัวแรกเลย กดโหลดได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้น อ่า ไม่ขึ้นแบบนี้ อย่า อย่ากดโหลดนะ อย่าเชื่อนะคะ เพราะว่าจริงๆก็อยากจะให้ทาง แอปเนี่ยเขาช่วยดูแลนะว่า ทุกแอปอะค่ะ คือเขาเรียกว่าอะไร คนผู้ดูแลน่ะ ผู้ ผู้ให้ ผู้ให้ดูแลด้านแอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ย มาดูหน่อยว่าแอปไหนมันถูกกฎ มันผิดกฎหมายก็ควรที่จะเนาะ ไม่ให้ขึ้นในหน้าแบบนี้ได้เลยเนาะ อ่ะ ดาวน์โหลดเก็บมาที่เครื่องนะคะ นี่ Money Thunder นะ แหม รูปแบบใหม่เขาเนี่ยใช้ไรกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นแอปพลิเคชันที่กู้โคตรง่ายเลยนะ ไม่ต้องอะไรมากมาย เพียงแค่แบบทำตามขั้นตอนแล้วเรามีเงินหมุนเวียน ที่สำคัญเครดิตเราต้องดีนะ อ่ะ นี่ค่ะ มาที่หน้าของ Money Thunder นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เขาให้ทำอะไรทำตามขั้นตอนไปเลยค่ะ แต่ก่อนจะทำตามขั้นตอนกรุณาอ่านรายละเอียดให้ให้เข้าใจกันก่อนเนาะ อืม บางคนก็เคยสมัครแล้วแหละ เคยผ่านแล้วแหละ นู่นนี่นั่น อ่า ถ้าเกิดไม่ผ่านก็ เขาเรียกว่าอีก ยี่สิบ วันก็สมัครใหม่ อาจจะติดตรงที่เครดิตหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะมันเป็นระบบ เอ ไอ เนาะ แต่ว่าแอดมิน confirm เลยว่ากู้ง่าย ง่ายมาก ง่ายจริงๆค่ะ ถ้าเกิดได้ง่ายอย่างเงี้ย คุณก็ต้องรักษาเครดิตนะ อ่ะ อ่านของเขาให้เรียบร้อยรู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อืม เป็นการรอ อ่า สินเชื่อพร้อมต่อยอดเครดิต เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าพอเขาเปลี่ยนมาเป็น อ่า Money Thunder เนี่ย เขาเปลี่ยนอะไรไป เพราะว่าบางคนจะถามว่า อ้าว ก็ให้กู้ได้เหมือนเดิม ก็คล้ายๆกับเงิน Thunder อันเดิมนั่นแหละ มันมีความพิเศษทิ้งท้ายไว้ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าอะไรนะ สำหรับใครที่กู้ได้แล้วอะเนาะ อ่ะ นี่คือข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ เลื่อนลงไปแล้วกดติ๊กถูกค่ะ กดยอมรับ เหมือนทั่วๆไปนั่นแหละเนาะ อืม หนังสือให้ความยินยอมนะคะ อันนี้คือเขาจะได้ตรวจสอบด้านเครดิตบูโรอะไรของเราเนาะ ข้อ แล้วก็ยินยอมให้ข้อมูลส่วนตัวของเรา ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะเอาข้อมูลของเราไปทำอะไร อย่างมากเขาก็ส่ง มาให้ว่าผลิตภัณฑ์ของเขามีตัวอะไรยังไงบ้าง แบบนี้ไม่ผิดกฎหมายเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็ ไม่ได้แบบน่ารำคาญอะไรเลย ก็เผื่อบางทีเขามีอะไรน่าสนใจ เช่นเงินทันเดอร์ตอนนี้มีเออ Money Thunder ตอนนี้มีโปรโมชั่นแบบนี้แบบนี้เขาจะได้ส่งให้เรา ต่อไปเข้าสู่หน้าระบบค่ะ กว่าจะเข้าระบบ กรอกข้อมูลบัตรประชาชน แอดมินย้ำนะว่าค่อยๆกรอกนะคะ มันเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว เวลามันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันแก้ยากเนาะ ใจเย็นๆ ค่อยๆกรอกค่อยๆ recheck ไปนะคะ ต่อมาเมื่อกรอกบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็จะเป็นเลขหลังบัตร จะเป็นชื่อนามสกุลชื่อไทย ชื่อภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิดนะคะ ที่อยู่หรืออะไรเงี้ย ค่อยๆกรอก แอดมินไม่กรอกให้ดูนะ เพราะว่า ข้อมูลส่วนตัวเนาะ อ่ะ แค่ไม่เห็นว่าข้างหน้าเขามีอะไรบ้างนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวกรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เลขหลังบัตรนี้สำคัญนะ ค่อยๆกรอก อย่าให้ผิดพลาดนะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดข้อผิดพลาดได้ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อย จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆกด เดี๋ยวนะ มันจะมีให้กด รอสักครู่ค่ะ อืม นี่ก็ตรวจสอบ เออ ตรวจสอบ ขอไปตรวจสอบชื่อนามสกุลนะคะ จากนั้นรอรับเลข โอ ที พี นะคะ เมื่อรับเลข โอ ที พี ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตั้งรหัสของเราเวลาเราเข้าใช้แอปพลิเคชันค่ะ เมื่อตั้งรหัสการเข้าใช้แอปอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะลิงก์ไปที่ใครที่มี เอส ซี บี Easy นะคะ ใครที่ใช้ ธนาคารไทยพาณิชย์อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะลิงก์เข้าไปให้แล้วให้เรากดยืนยันเพื่อจะไปยืนยันในหน้าลิงก์นะคะ ก็จะง่ายหน่อย อืม จะง่ายหน่อยสำหรับใครที่ใครที่เป็นลูกค้าของ เอส ซี บี อยู่แล้วเนี่ย ใครที่ไม่เป็นก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เขาก็จะให้กดใส่สลิป ย้อนหลังของธนาคารที่เรามีที่แอดมินบอกไว้ตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะ นี่เห็นไหม เวลาอัปโหลดสลิปนะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสินเชื่อเขามีอยู่สองตัวนะคะ นั่นคือสินเชื่อตั้งหลักกับ จำไม่ได้ว่าเป็นสินเชื่ออะไรอีกตัวหนึ่ง แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าก่อนก่อนเดิมทีเนี่ยเขาก็มีสองสินเชื่อนี้อยู่แล้วแหละ ใครที่ขอได้ก็ผ่อนจ่ายเป็นงวดๆไปจนครบเนาะ เมื่อเมื่อจ่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยครบแล้วถึงจะคุณจ่ายครบคุณถึงจะขอสินเชื่อได้ใหม่อ่ะสมมติว่าเราเราได้สินสินเชื่อ สามหมื่น ระยะเวลา สิบสอง เดือนอ่ะ สามหมื่น เราผ่อนเดือนละเดือนละ สองพัน กว่าบาทเอ่อ สองพัน กว่าบาท สองพันเก้าร้อย สามพัน อะไรเงี้ยเนาะก็ครบแล้วเราถึงจะเมื่อเราจ่ายเขาครบแล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถกู้ได้ใหม่นะคะ แต่ Money Thunder ไม่จำเป็นไม่ต้องนะคะ เพียงแค่คุณจ่ายเครดิตให้ตรง หกถึงเจ็ด หกถึงเจ็ด งวดละ สมมติว่า สิบสอง งวด คุณจ่ายไปแล้ว หกถึงเจ็ด งวดเนี่ย คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนั่นก็คือ เป็นสินเชื่อหมุนเวียนทันทีค่ะ สินเชื่อหมุนเวียนก็ยังไงก็คล้ายๆบัตรเครดิตนั่นแหละ คล้ายๆบัตรกดเงินสด คุณมีวงเงินอยู่ สามหมื่น ละ คุณผ่อนมากี่งวด คุณก็เอาเงินผ่อนคุณนั่นแหละ อ่าเงินเงินงวดคุณนั่นแหละหมุนเวียนใช้หมุนเวียนใช้แล้วก็เขาคิดแต่ดอกเท่านั้นเองเหมือนบัตรเหมือนบัตรอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนบัตรกดเงินสดเหมือนบัตรเครดิตเขาคุณมีวงเงินละไม่จำเป็นต้องขอสินเชื่อใหม่ทุกครั้งที่ที่เราผ่อนครบนะคะแค่ หกเจ็ด เดือนอ่ะ หกเจ็ด เดือนอีก สามสี่ เดือนเราจะครบละแต่เราร้อนเงินอ่ะเราอยากได้เงินมาใช้อีกอ่ะถ้าเป็นปกติแล้วเราต้องรอจ่ายให้ครบใช่ไหมแต่ Money Thunder ไม่ต้องค่ะเมื่อเราเมื่อเราได้สิทธิ์รับสิทธิ์ในการขอสินเชื่อหมุนเวียนแล้วปั๊บไปทำตามขั้นตอนเขาใครที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะก็ไปทำสินเชื่อหมุนเวียนค่ะไม่ยากเลยเขาก็ให้กรอกนู่นนี่นั่นจากนั้นได้อนุมัติสินเชื่อหมุนเวียนปั๊บเราก็สามารถเอาเงินที่เราผ่อนมาที่เราชำระค่างวดไป หกเจ็ด งวดนั่นแหละหมุนเวียนกลับมาใช้ก็เท่ากับว่าเรามีวงเงิน สามหมื่น เท่าเดิมถ้าเราอยากจะใช้ด่วนทันทีเราก็กดมาใช้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนบัตรเครดิตนั่นแหละนะอันนี้คือความพิเศษของ Money Thunder นะคะที่สำคัญไม่ต้องกลัวบางคนถามว่าแอดสมัครแล้วไม่ผ่าน เขาจะเอาข้อมูลไปทำอะไรไหมโอ้อันนี้เป็นแอปถูกกฎหมายค่ะข้อมูลจะถูกลบภายในสามสิบนาทีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาไม่เอาของเราไปไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่นอนค่ะเพราะว่าเขาอยู่ภายใต้กฎหมายนะคะอันนี้สำคัญ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะใครมีคำถามอะไรยังไงสอบถามได้เลยค่ะสำหรับสินเชื่อ Money มันอ่าขออภัยค่ะ Money Thunder นะคะส่วนใครที่อ่ายังงงๆหรืออะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วก็สอบถามโทรไปสอบถามของที่เบอร์ของเขาได้เลยนะคะ เอส ซี บี Abacus นะคะเขามีให้ติดต่อสอบถามได้ง่ายๆเลยนะคะก็ service ลูกค้าดีมากค่ะไม่ต้องห่วงนะอ่ะแอดมินฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะฝากเพจของแอดมินด้วยนะคะชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย Channel by การวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะที่สำคัญขอบคุณนะคะบริษัท เอส ซี บี Abacus มากๆที่ส่งข้อมูลมาให้ทางอีเมลนะคะจะได้ให้อ่าเอามานำทำคอนเทนต์ให้กับทุกคนได้ เข้าใจแล้วก็ไม่โดนหลอกลวงด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จากโกสตูดิโอโปรดักชั่น